กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผม katsu วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคย ซึ่งเราได้มาอยู่ใน map Hours กันอีกเช่นเคยครับ เคยมีคนสงสัยว่าวิธีการได้ตัว Hot Splash ต้องกดตรงไหน ก็ ผมจะวงไว้ว่าต้องกดตรงนี้นะ คือแบบกดมั่วๆแล้วก็ได้เลยครับ เชื่อผม โอเค วันนี้เราจะทำการสอนหา Drifter กัน ซึ่ง มองตรงนะ ผมรู้วิธีแต่ผมทำไม่ได้ เพราะวิธีการเอา Drifter มันยาก ผมรู้วิธีนะ แต่มันทำยากมาก หลักๆเลย เขาแนะนำให้ใช้ Prophet ผสมกับ Halt Star ซึ่งเป็น Halt ที่ไม่ใช่ Halt สิ Tempo ที่จะเป็นการอยู่เวลาระยะสั้นๆ ซึ่งก็เราก็ต้องใช้ perk หนึ่ง เพื่อใช้ควบคู่กับ skill ตบแรง เพราะถ้าเราใช้ skill นี้มันทำการเพิ่มโล่ให้กับเรา และหลักๆเลยก็คือห้ามโดน damage ในการเอา Drifter นั่นเอง ถ้าโดน damage เมื่อไหร่นับว่าจบเกม แต่ถามว่าเกราะลดได้ไหมเกราะลดได้ แต่ damage ห้ามลด คือเลือดห้ามลดเลยอะ โอเค วันนี้ผมจะการสอนหาอีกตัวหนึ่ง ตัวละครนั้นมีชื่อว่า xquinox อ่านผิดขออภัย ที่การได้ xquinox ผมแนะนำให้ใช้ Astrace Artisan เพื่อเป็นการวางป้อมปืน เดี๋ยวก่อน ผมขอไป unlock แป๊บหนึ่ง โอเค วิธีการได้ Artisan ก็คือการเล่นจบด่าน3ก็คือด่านรองสุดท้ายอ่ะ ต้องเล่นด่านรองสุดท้ายให้จบก่อน
สีดำข้างหลัง
เดี๋ยวเราแป๊บ โอเค ซึ่งวิธีการได้ตัวละครที่มีชื่อว่า xquinox นั้น คุณต้องเล่นตัวละครที่ชื่อว่า Artisan ซึ่งหลักการเลย คุณต้องทำให้ บอสด่านแรกอะเลือดเต็มให้ได้ ฟังดู simple ใช่ไหม ก็บอกตรงก็ simple จริงๆนั่นแหละ ก็แค่วางป้อมปืน2อัน ซึ่งอีกอันหนึ่งก็ต้องใช้ perk ซึ่งการที่จะทำให้ xquinox หรือว่าบอสด่านแรกเลือดเต็มนั้นก็ต้องทำให้เลือดมันลดจนเหลือ ครึ่งหนึ่ง ซึ่งใน phase ที่มันเหลือเลือดครึ่งหนึ่งมันก็ทำการสร้างพายุทอร์นาโดสีดำออกมา ซึ่งถ้าเราไปโดนพายุทอร์นาโดสีดำมันก็จะแบบเพิ่มเลือดให้ กับตัวละครมัน หลักการทำก็ง่ายๆครับ เข้าไปอยู่ในทอร์นาโดสีดำแต่จะทำคนเดียวก็คงน่าจะไม่เต็ม เพราะนั้นผมแนะนำให้ใช้ป้อมปืนมา combo ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่ Vanguard unit มาแทนก็ได้
นั่นไปซื้อชานมกับแม่ไหม
โอเคทีนี้แหละครับ ให้เราเข้าไปอยู่ในพายุทอร์นาโดเลย แล้วก็วางของให้เลือดมันเต็ม เห็นไหมเลือดเต็ม easy แต่ถามว่าเราต้องสู้มันไหม ไม่ต้องครับ เราออกได้เลย ทีนี้คุณก็จะได้ xquinox มาแล้ว ส่วนตอนเนี้ยเราทำการ showcase xquinox กันว่าทำอะไรได้ ท่าแรกก็คือท่าพุ่ง ซึ่งทุกการโจมตีของมันเป็นการดูดเลือดทุก skill ยกเว้นท่าพุ่ง ท่าสองคือการพุ่งไปโจมตี อันนี้ก็คือถอยมาด้านหลัง ส่วนอันนี้ก็พุ่งไปโจมตีเหมือนเคย โอเคสำหรับการหาตัวละครครั้งนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ